เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สาม มีนาคม ร้อยตำรวจเอกพุทธรักษ์ สอนคำหาร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา ประจำหน่วยสอบสวนโค้งดงตาล ได้รับแจ้งเหตุพบกระโหลกศีรษะมนุษย์ ภายในซอยจอมเทียน สาม ถนนเลียบชายหาดจอมเทียน หมู่ สิบสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบรุดไปทำการตรวจสอบ พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน เมืองพัทยา เมื่อไปถึงพบกระโหลกศีรษะคล้ายของมนุษย์ วางอยู่ที่บริเวณอาคารพาณิชย์ เลขที่ หนึ่งสี่สี่ทับหกห้า มีขวดเบียร์วางอยู่ข้างๆหนึ่งขวด โดยตำรวจและกู้ภัย รวมถึงทีมข่าว ได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้น ปรากฏว่าหัวกะโหลกดังกล่าวเป็นของปลอม โดยเป็นหัวกะโหลกพลาสติก มีการนำสีแดงมาทาให้คล้ายกับรอยคราบเลือด แถมยังมีการทุบให้มีลักษณะคล้ายกับกะโหลกแตก ตำรวจจึงได้มอบหมายให้กู้ภัยนำไปทิ้ง เพราะหัวกะโหลกเก่าคล้ายกับของจริงมาก จนชาวบ้านแตกตื่น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จากการสอบถามแม่ค้าขายอาหารอีสานในละแวกดังกล่าว ได้ให้ข้อมูลว่าเมื่อช่วงเช้า ได้มีชายไทยเหมือนกับคนสติไม่ดี และลักษณะเหมือนคนเล่นของขลัง สักยันต์เต็มตัว ได้มานั่งที่บริเวณดังกล่าว จากนั้นชายคนดังกล่าวก็ได้หายตัวไป จนกระทั่งมีคนมาพบหัวกะโหลกดังกล่าว ก็ต่างพากันวิ่งป่าราบไปคนละทิศละทาง จึงได้ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ สุดท้ายก็พบว่าเป็นของปลอม
สะพายกระเป๋ามันเปื่อยๆเต็มๆขาน่ะ
อ๋อ
มันหอบมาด้วยสงสัยมันจะเล่นของ
อ๋อแม่ก็เลย
แต่เรา เรา
ตกใจไหมตกใจตัวเองตกใจไหมตอนแรก
ฮะ ตกใจเหมือนกันแล้ว
อ๋อแต่พอเห็นว่าเป็นพลาสติกไม่ตกใจละ
ไม่ตกใจ แต่ถ้าวางนี้มันอุบาทเกินน่ะ
ฝากทิ้งด้วย
ไม่คน ลุงขายกาแฟน่ะ แกมาเห็นแกไม่รู้หรอกว่าเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกรอนบูชา
ติกพี่
พลาสติกเออ
พลาสติก
พลาสติก ฟันก็ไม่ใช่แล้ว
แค่ฟันไม่เอาเอาไง
เขาเห็นเขาลุมมือ
เล่นอะไรกันเนี่ย
พัทยาดูการสามศูนย์
อืมพลาสติกพี่
รอนบูชา
พลาสติก
ฟันก็ไม่ใช่แล้ว
แค่ฟันไม่เอาเอาไง เล่นได้พี่
การสามศูนย์
อ่ะเอาเอาไว้บูชา
ไม่มีหลักฐาน
อืมเอาเอาพลาสติกผมว่ามือออกแล้ว พลาสติกนะ